สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Drive X วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ 2026 Massey Ferguson MF240 รถแทรกเตอร์ระดับตำนานที่กลับมาในเวอร์ชั่นใหม่ ปรับปรุงทันสมัยขึ้นแต่ยังคงความแข็งแกร่งและความทนทานตามแบบฉบับของ MF240 ที่เกษตรกรทั่วโลกไว้วางใจรุ่นปี 2026 นี้ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์การใช้งานในยุคใหม่มากขึ้น ทั้งด้านสมรรถนะความประหยัดน้ำมันและความสะดวกสบายในการขับขี่ ดีไซน์ภายนอกของ 2026 Massey Ferguson MF240 โดดเด่นด้วยสีแดงเอกลักษณ์ของแบรนด์ที่ดูสดใส แข็งแรงและทันสมัยมากขึ้นโครงสร้างตัวรถถูกออกแบบให้ดูแข็งแกร่ง ฝากระโปรงหน้าทรงเรียบพร้อมโลโก้ Massey Ferguson ที่ชัดเจนไฟหน้าทรงคลาสสิกแต่เพิ่มความสว่างมากขึ้น ช่วยให้ทำงานในช่วงเช้าตรู่หรือกลางคืนได้อย่างมั่นใจ ตัวถังถูกผลิตจากวัสดุคุณภาพสูง ทนต่อการใช้งานหนักในไร่นาและสภาพอากาศที่หลากหลาย ในด้านเครื่องยนต์รุ่นปี 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลที่พัฒนาใหม่ ให้กำลังแรงม้าที่เพียงพอสำหรับงานการเกษตรทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นการไถพรวนลากจูงหรือใช้งานร่วมกับอุปกรณ์เสริมต่างๆ เครื่องยนต์ให้แรงบิดดีในรอบต่ำ ช่วยให้ประหยัดน้ำมันและลดต้นทุนการทำงานในระยะยาว ระบบระบายความร้อนถูกออกแบบใหม่เพื่อรองรับการทำงานต่อเนื่องหลายชั่วโมงโดยไม่เกิดความร้อนสะสม ระบบเกียร์ของ MF240 รุ่นใหม่นี้ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวล ควบคุมง่ายเหมาะสำหรับทั้งผู้ขับขี่มือใหม่และมืออาชีพ พวงมาลัยตอบสนองดีทำให้การควบคุมในพื้นที่แคบหรือแปลงเกษตรขนาดเล็กเป็นเรื่องง่าย ระบบเบรกมีความมั่นใจสูงเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานโดยเฉพาะเมื่อต้องลากจูงอุปกรณ์หนัก ห้องคนขับได้รับการปรับปรุงให้สะดวกสบายมากขึ้น เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับสรีระของผู้ขับขี่ลดอาการเมื่อยล้าเมื่อทำงานเป็นเวลานาน แผงหน้าปัดอ่านค่าง่ายแสดงข้อมูลสำคัญครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำมันอุณหภูมิเครื่องยนต์และสถานะการทำงานต่างๆ การจัดวางคันโยกและปุ่มควบคุมอยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานสะดวก อีกหนึ่งจุดเด่นของ 2026 Massey Ferguson MF240 คือความคุ้มค่าในการบำรุงรักษา อะไหล่หาได้ง่าย และค่าบำรุงรักษาไม่สูงทำให้เหมาะสำหรับเกษตรกรรายย่อยจนถึงรายกลาง โครงสร้างเครื่องยนต์และระบบต่างๆ ถูกออกแบบให้เข้าถึงง่ายช่วยลดเวลาในการซ่อมบำรุงและเพิ่มเวลาการทำงานในไร่นา ในด้านการใช้งาน MF240 สามารถรองรับอุปกรณ์ต่อพ่วงได้หลากหลาย เช่นผานไถเครื่องพรวนเครื่องตัดหญ้าและรถพ่วงทำให้เป็นรถแทรกเตอร์อเนกประสงค์ที่ใช้งานได้ตลอดทั้งปี ไม่ว่าจะเป็นฤดูไถฤดูปลูกหรือฤดูเก็บเกี่ยวความแข็งแรงของเพลาหลังและระบบไฮดรอลิกช่วยให้ยกอุปกรณ์ได้อย่างมั่นคงและปลอดภัย เมื่อพูดถึงความทนทาน Massey Ferguson เป็นชื่อที่เกษตรกรเชื่อมั่นมาอย่างยาวนาน รุ่นปี 2026 ยังคงรักษามาตรฐานนั้นไว้พร้อมเพิ่มเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อให้เหมาะกับยุคปัจจุบันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นประสิทธิภาพการเผาไหม้ที่ดีขึ้น หรือการลดแรงสั่นสะเทือนระหว่างการทำงาน โดยรวมแล้ว 2026 Massey Ferguson MF 240 เป็นรถแทรกเตอร์ที่ผสมผสานความคลาสสิกกับความทันสมัยได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความคุ้มค่า ความทนทานและประสิทธิภาพในคันเดียวไม่ว่าคุณจะทำเกษตรในพื้นที่ขนาดเล็กหรือขนาดกลาง รุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมาก สำหรับใครที่กำลังมองหารถแทรกเตอร์ที่ไว้ใจได้ ใช้งานได้หลากหลายและมีชื่อเสียงด้านความทนทาน 2026 Massey Ferguson MF 240 คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้าม และนี่คืออีกหนึ่งรีวิวคุณภาพจากช่อง Drive X ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถและเครื่องจักรใหม่ๆในครั้งต่อไปแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ